กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผม นายสมนึกพรหมจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ขออนุญาตนำเรียนประวัติและผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ครับ
มีผลงานด้าน Active Teacher ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผลที่เกิดกับผู้เรียนดังนี้ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยในการทดสอบระดับชาติ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับสพท สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ สูงกว่าร้อยละห้าสิบของคะแนน และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของหนึ่งปีก่อนหน้า ผู้เรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ และไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนในระดับศูนย์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์เป็นรายปีการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning ที่หลากหลาย และครบชั่วโมงสอนตลอดปีการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง วิเคราะห์ สังเคราะห์ บูรณาการในวิชาต่างๆ เชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว แก้ปัญหาให้กับชุมชนสังคมได้ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนจากแผนการสอน แบบ Active Learning งานวิจัยในชั้นเรียน โครงงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆมากมาย จัดทำเป็นรูปเล่ม เป็นผลงานทางวิชาการที่สำเร็จเผยแพร่ จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติมากมาย ส่งผลเกิดกับผู้เรียนดังนี้ การพัฒนาชุดเอกสารประกอบการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระที่หนึ่งทัศนศิลป์ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เผยแพร่กับเพื่อนครูในโรงเรียนต่างๆ ทางเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น รวมทั้งยังมีนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น งานวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรม โครงงาน โครงการที่โดดเด่นดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดทำ Best Practice ด้านกระบวนจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม เรื่อง การจัดการศึกษาศิลปะบำบัด สำหรับนักเรียนพิการเรียนรวมโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ นวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลผลงานทางวิชาการ และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวมในระดับเขตพื้นที่และในระดับจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้งได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รางวัลผลงานทางวิชาการ และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดทำโครงงานนิทานคุณธรรมตามรอยพ่อ ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รายวิชาทัศนศิลป์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก นวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณ ผู้มีผลงานสื่อนวัตกรรมระดับชาติ ระดับเหรียญทองแดง โครงการรวมพลังครูไทย สร้างเด็กรุ่นใหม่ตามรอยพ่อ สู่ความพอเพียง ของกระทรวงศึกษาธิการ และครูได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทครูผู้สอนดีเด่น ด้านวิชาการยอดเยี่ยม การศึกษาพิเศษเรียนร่วมอีกด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดทำงานวิจัยในชั้นเรียน เรื่องชุดแบบฝึกทักษะเพื่อพัฒนาการวาดภาพ และความคิดสร้างสรรค์สู่ความเป็นเลิศ นักเรียนชุมนุมศิลปะ และงานวิจัยในชั้นเรียน การใช้ศิลปะสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาสมาธิในการเรียนรู้สำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม นวัตกรรมนี้ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก และเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ประเภท นักเรียนบุคคลออทิสติก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ จังหวัดขอนแก่น ครูผู้สอนได้รับรางวัลเกียรติยศ เอส เอส เค วัน Award ประเภท ครูผู้สอนกลุ่มสาระการศึกษาพิเศษเรียนรวมดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบสอง โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การวาดภาพระบายสี เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปะหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียนระดับชาติ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียนระดับชาติ ณ จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกัน ครูผู้สอนได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพดีเด่น ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักงานเลขาคุรุสภา ได้รับรางวัลเกียรติยศ เอส เอส เค วัน Award ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดีเด่นเนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การวาดภาพระบายสี เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และครูผู้สอนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนดีเด่น ด้านวิชาการยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกด้วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าได้มีผลงานนวัตกรรมคือ โครงการค่ายเยาวชนคนรักศิลป์ครั้งที่สอง เพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ตามกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับ สี่ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ หก การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง หก ประเภทนักเรียนบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ลำดับที่ สิบสี่ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ประเภทนักเรียนบกพร่องทางด้านสติปัญญา ในงานศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ การวาดภาพระบายสี เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทย ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ครูผู้สอนได้รับรางวัลเกียรติยศ เอส เอส เค วัน Award ประเภทบุคลากรทางการศึกษา และผู้สนับสนุนทางการศึกษาดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC Award ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และล่าสุดได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากครุสภา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อที่ตรงกับภาระงาน และนำเสนอผลงานในระดับชาติมากมาย จากการดำเนินงานสู่ผลงานที่เป็นเลิศ จากการพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ งานวิจัยในชั้นเรียน โครงงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม ตลอดจนการศึกษา อบรม และพัฒนาตนเอง รวมทั้งการถ่ายทอดพัฒนาองค์ความรู้แก่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน จนประสบความสำเร็จดังที่กล่าวมาแล้ว
ครับ นวัตกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในวิชาทัศนศิลป์ที่กระผมนะครับได้นำมาใช้ในการจัดเรียนการสอนนั้น ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้นำวงจรของคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ มาใช้ในการวัดและประเมินผล ได้จัดทำรูปแบบรูปเล่ม เอกสารผลงานนักเรียน แล้วก็ เกียรติบัตรต่างๆ ที่นักเรียนได้รับรางวัลในระดับชาติมากมาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนของนักเรียนที่ครูสมนึกได้นำมาใช้ขอขอบพระคุณนะครับ